ฮัลโหล 안녕하세요 你好 สบายดีวู้ฮู้วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนี่เลย เจ้าแมงมุม ราคา 80 บาทนะ แต่ว่าตอนนี้มีพี่วัวยืนอยู่บนกล่อง ต้องเอาพี่วัวมารายงานตัวก่อนโมเสียงที่คุ้นเคย cow วัว ว้าว พี่วัวสิ อ้าวพี่วัวมาเดินคู่กับพี่ควายหน่อย buffalo ควายเดี๋ยวปล่อยพร้อมกันเลย ปล่อยพร้อมกันเลยหมอโอ้ร้องเสียงแข่งกันเลย มาเปิดแมงมุมกันดีกว่า โอ้โห Music Spider ตัวนี้เป็นเจ้าแมงมุมยังไม่ได้กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนอ๋อ มาแกะกันเลยดีกว่า หนึ่ง สองชาเดว้าววันนี้เราได้ตัวสีฟ้านะ ที่กล่องเป็นตัวสีแดง ตัวนี้ ว้าว มีฐานมาด้วย Spider โอ้เป็นแมงมุมชนถอยใส่ถ่านนะจ๊ะน้องๆ ดูสิ ว้าว หน้าตาน่ารักเชียว อย่างนี้เราเอาตัวไหนชนถอยมาเล่นด้วยดีกว่า นีโม่ละกัน ว้าว พี่ช้างก็มานะ elephant ช้าง Dog สุนัข อ้าว ไปรุมอะไรกันตรงนั้นมาทางนี้ ว้าว monkey monkey ถือกล้วย monkey ลิง โอ้โหยัวเยียเลย ว้าว เรามี swan ด้วยนะ หงส์จ้า เจ้าหงส์ โอ้หงส์พร้อมลูกน้อย3ตัว Horse หมา หมามันร้อง ได้ยินกันไหมเสียงม้าร้อง ว้าว นั่นมีไดโนเสาร์ด้วย สไปโนซอรัส สีเขียวตัวบิ๊กบิ๊กบัมเลย โอ้โห ตัวใหญ่มากน้องๆ ดูสิโอ้ยดูฟันของมัน น่าจะคมมากๆเลยนะ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไง บ๊ายบาย